สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ กับผมครับอยู่กับบุญรอดดั้มTeamฮะ วันนี้บุญรอดพามาดู ฮิตาชิฮะ ซาซิกสองร้อย number สิบเก้ามกลัวรถคันนี้จะเป็นคันที่สิบเก้าแน่ โอ้นี่มกลัวเป็นทีมงานไหนอ่ะ เดี๋ยวต้องถามเขาก่อน บริษัทไหนครับเนี่ย ศรีประคนชัยไหม
ครับ
เอาไปเทไหนครับ
ไป เขาดินเหนือ
เขาที่เหนือ
ครับ
โอ้โหวิ่งไกลน่าดูนะ
เนิน เนินเจริญนะ
จากนี้ไป จากนี้ไปตกยี่สิบกิโลได้ไหม
ครับ
โอ้โห
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นใช่ไหม วันหนึ่งได้กี่เที่ยวครับเนี่ย
เที่ยวสามเท่านั้น
อ๋อได้เที่ยวสามแล้ว โอ้โหก็ได้ประมาณห้าเที่ยวได้อยู่มั้ง หกเที่ยว
สี่มั้ง
สี่ ได้ประมาณสี่เที่ยว มีแต่บรรดารถพ่วงทั้งนั้นเลยนะ ระยะทางนี่ก็ประมาณเกือบยี่สิบกิโลครับ แหล่งนี้ตรงนี้เป็นบ่อลูกรังนะฮะนี่ ดูครับ ขุดมากี่ไร่แล้วไม่รู้ ขุดยาวมาตลอดเลย สงสัยจะมาขอซื้อเขา เป็นล็อก เต็มนี่แน่นอนเลยนู่นเพราะว่าไม่มีการทำการปลูกอะไรเลย สงสัยจะซื้อหมดนี่แหละ ยังถึงงัวนู่นเลยฮะ โอ้โหหมดนี่ไม่ใช่น้อยนะ คงหลายตังค์น่าดูครับเห็นไหม อ้าวเคลื่อนตัวไปแล้วครับ เจ้าเด็กก้า เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ดูฮะ ต้องใช้แม่กับลูกเลยนะงานนี้ เอาทีเดียวมันคุ้มไปเลย กะว่า ไปรอบหนึ่งนี่ได้สองเที่ยวเลยฮะ วิ่งออกไปนี่ก็อยู่ประมาณสองสามร้อยเมตรเอ้ยสองร้อยเมตรนี่แหละ ก็ถึงถนนใหญ่แล้วครับ โอ้ยี่สิบกว่ากิโลนะ ไปกลับนี่เกือบห้าสิบ อ่าครับ นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆโอ้ลูกรัง ที่นี่หนาเหมือนกันครับ หนาประมาณสองเมตรกว่าเลย เห็นไหม อย่างเงี้ยแหละทำงานถนนจะต้องมีบ่อลูกรังไว้ตัวเอง ไกลขนาดไหนก็ต้องมาเอาครับเพราะว่าลูกรังมันหายากแถวนี้ ดูเอานี่ ขุดมากี่ไร่แล้วไม่รู้ จะขุดต่อไปอีกกี่ไร่ผมก็ยังไม่ถามเขาเลย มีแต่ชั้นลูกรังทั้งนั้น ไม่รู้ว่าวิ่งกี่พ่วงครับ ล็อกหนึ่งแถวมากครับประมาณยี่สิบห้าไร่อะ แถวบ้านผมนะถ้าขายเป็นล็อกกันนะ หน้ากว้างประมาณสี่สิบเมตรเนี่ยยาวเข้าไปเนี่ยประมาณยี่สิบห้าไร่ฮะ ขายกันดูฮะโอ้โหนี่ สองเมตรเนี่ยสามเมตรได้อยู่ครับเนี่ย ประมาณสามเมตรครับ คุ้มเลยซื้อที่เดียวคุ้มเลยฮะ เนี่ย ข้างล่างกระดาแล้ว หน้าดินก็บางๆเองครับดูดิรอยถากไปหน้าดินนี่ห้าสิบเซนหรือเปล่า ดูแล้วไม่น่าจะประมาณห้าสิบเซนแหละก็เจอลูกรังแล้วครับนี่คือลูกรังเลยครับ โอ้ ถือว่า ถือว่าซื้อได้คุ้มมากครับ นานี้ มีหน้าล่ะถึงได้มาเอาถึงได้ซื้อหมดเลยเพราะลูกรังมันหนาอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวตักแม่เต็มแล้ว เดี๋ยวก็ต้องเดินหน้านะเพื่อจะใส่ลูกต่อ แม่กับลูกครับรถพ่วง ใส่ไม่โหดเท่าไหร่นะใส่แค่ไม้หนึ่งไม้สองเอง ไม่เหมือนตอนที่ผมถ่ายถ่ายมาเนี่ยโอ้โหใส่กันเต็มกระบะกันเลย ไอ้นี่ถือว่าใส่ไม่เยอะครับไม่โหด บริษัทนี่รับงานรับทำถนนอย่างเดียวครับ ได้งานถนนหลายเส้น ดูฮะ อย่างนี้ต้องเจอแคทบุ้งกี้ใหญ่ๆหน่อยเอานี่เริ่มเกียร์แล้ว อ่าเกียร์อย่างนี้แสดงว่าเต็มแล้วอ่ะ ขยับ ต่อไปคิวลูกครับ น่าจะประมาณสิบกว่าตักนะ อ่ะนี่ใส่ลูกต่อ ไปแล้วพ่วงหนึ่ง ดูดอกยางครับ รถวิ่งล่องมากๆนี่โดยมากจะใช้ยางเรเดียลกันทั้งนั้นนะ ถ้าวิ่งระยะไกลฮะ โอ้เส้นในนี่รู้สึกว่าจะบวมมั้งไง เนี่ยจะใช้ยางเรเดียลไงครับแต่ถ้าเป็นวิ่งดินนี่จะใช้ยางดอกครับ อืม เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่ง นี่ กะว่ามีแต่รถพ่วงงั้นแหละไม่เห็นรถสิบล้อเลยนะฮะที่เข้ามาเอานี่ หมดนี่ผมว่าคงได้ถนนหลายเส้นเลยฮะ <laughs> กว่าจะขุดหมดนี่โอ้โห ได้ไม่รู้กี่กิโลเลย นี่สามเมตร ถือว่าคุ้มนะครับถือว่าได้เยอะ บางที่นี่เมตรหนึ่งแค่นั้นแหละบางที่ก็เมตรกว่าสองเมตร แต่อยู่นี่ประมาณเกือบสามเมตรเลยความหนาของลูกรังนะ อ่ะดูดู เจอขี้แข็งมั่งเหมือนกันดีนะว่าขุดช่วงหน้าฝน ถ้าหน้าแล้งนี่จะขุดเข้าเปล่า จะไม่แข็งกว่านี้เลย โอ้โหดูอะดูอะดูงัดไปฮะ อ่ะ เริ่มเกียร์แล้ว อย่างนี้ก็หมายถึงว่าจะเต็มแล้วที่ท่า อ่ะเห็นไหมเต็มแล้ว โอ้ โอ้โห โอ้โหหนักไม่หนักดูออกตัว ออกไปแล้วครับโอ้โห ดูเอา โอ้โหฝุ่น ฝุ่นให้ตลบอบอวนเลย โอ้ อ่ะนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะที่บุญรอดได้พามาดูเจ้า Hitachiครับ zx สองร้อยตักทำการตักลูกรังใส่รถพ่วง ได้เห็นคันใหญ่ๆมั่งเห็นคันเล็กๆบ่อยแล้ว อ่ะทีนี้ก็จอดรอดีท่า อ๋อเวียงดินไปตรงนู้นเป็นหลุมนู่นแหละเอาลูกรังแหละไปอัดอยู่ตรงนู้นแหละ อ่ะเดี๋ยวเป็นนั้นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวบุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ